แต่ก่อนผมเรียกลุงนะแต่หลังจากนี้ต่อไปผมขออนุญาตเรียกคุณสนธิถือว่าให้เกียรติแล้วมึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใครถ้าใครเคยมีคลิปที่ผมพูดหรือพี่น้องผมคนไหนพูดเอามาเปิดเผยเลยครับก็ถ้าเอ่ยคำว่ามึงรู้ไหมกูลูกใครทำให้คนเข้าใจว่าต้องเป็นผมแล้วไปเชื่อไอ้บางแจ็คคุณสนธิเป็นลูกกระจอกไอ้บางแจ็คว้ายตายแล้ว ตาย ตาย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 เสียเหลี่ยมโอ้โห มีคนเขาลือกันด้วยนะว่าคุณสนธิอ่ะผมไม่เชื่อหรอกนะเขาบอกคุณสนธิเที่ยวไปบอกกับคนในในใกล้ชิดเขาอะว่าเป็นจักรพรรดิฮ่องเต้ราชวงศ์ไหนกับชาติมาเกิดไม่รู้เขาลือกันบอกว่าต้องเสพกามเพื่อเป็นยาวุยุวัฒนะเขาลือกันผมยังไม่เชื่อเลยว่าลุงทิเป็นอย่างนั้นน่ะคุณสนธิลิ้มทองกุลเขายังไม่บอกเอ่ยชื่อเลยว่าคือใครคุณวันร้อนตัวเหรอกินปูร้อนท้องเหรอเงายังรู้ว่าเป็นผมอย่างเงี้ยถึงไม่เอ่ยชื่อแต่ทำให้คนในสังคมส่วนใหญ่ส่วนมากเข้าใจว่าเป็นผมในวันอยู่บำรุงเนี่ยเรื่องนี้นะผมจะบอกให้เสียชื่อคุณสนธิหมดเลยโอ้โหเสียชื่อกูรูศาสดาแห่งประเทศไทยคนเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นเก่งที่สุดอยู่คนเดียวไปหลงเชื่อไอ้บางแจ็คบางอุปโลกเอาผมท้าเลยนะท้าคุณสนธิลิ้มทองกุลเลยนะไปออกรายการโหนกระแสกับผมก็ได้ที่คุณกล่าวหาแต่คุณไม่เอ่ยชื่อแต่คนเข้าใจว่าเป็นผมอ่ะไปเชื่อไอ้บางแจ็คปะโถ ว้ายหมดลายแล้ว
สวัสดีครับผม Mkazidech นะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับคลิปนี้จากทางคุณวันอยู่บำรุงนะครับทางพี่วันอยู่บำรุงนะครับที่ที่อนุญาตนะครับให้สื่อมวลชนนะครับผมสามารถนำคลิปมาทำข่าวนะครับนำคลิปมาแชร์ต่อได้นะครับผมผมไม่ใช่สื่อหลักนะครับผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็ ผมก็ฟังประเด็นนะครับเกี่ยวกับ คือต้องบอกแบบนี้นะครับที่มาที่ไปคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณว่ามีเพจเพจหนึ่งนะครับพูดถึงพูดถึงคุณวันอยู่บำรุงนะครับว่าเอ่อเป็นลูกนักการเมืองเป็นนักการเมืองนะครับว่าอ่าแล้วก็แบบเหมือนจะมีรูปคุณวันนะครับเป็นรูปเหมือนแบบชี้นิ้วอยู่นะครับแต่ซึ่งเป็นเงานะครับแล้วก็บอกว่ามึงรู้ไหมกูลูกใครอ่าโอเคครับคุณวันก็เข้าใจว่าเป็นคุณวันนะครับแล้วก็หลายคนนะครับก็เข้าใจว่าเป็นคุณวันนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับไปด่านะครับในในแอปต่างๆนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มให้ลงคลิปได้นะครับซึ่งคุณวันนะครับก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะครับและคุณวันเองนะครับผมก็ได้มีการเปิดคลิปของคุณสนธิด้วยนะครับซึ่งคุณวันเองนะครับก็ได้มาชี้แจงในคลิปคลิปนี้นะครับผมส่วนประเด็นที่คุณวันนะครับผมพูดถึงคุณสนธินะครับคือปกตินะครับผมคุณวันนะครับเขาบอกว่าเขาจะเรียกคุณสนธิว่าลุงสนธินะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับผมคุณวันเขาบอกว่าผมขอเรียกคุณสนธินะครับซึ่งเราเองก็ไม่ทราบว่าการที่คุณวันพูดแบบนี้นะครับผมจะเป็นการแตกหักระหว่างลุงหลานหรือเปล่านะครับเพราะว่าคุณสนธินะครับผมแล้วก็คุณพ่อของคุณวันนะครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับแถมในคลิปนี้นะครับผมก็ยังมีการไปแซวคุณสนธินะครับเหมือนจะแบบไปเชื่อบางแจ็คมากเกินไปแล้วก็แบบมีการแซวว้ายตายแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปนะครับในบางช่วงบางตอนนะครับที่คุณวันนะครับพูดถึงคุณสนธินะครับว่าจะเป็นการแตกหักลุงหลานหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นแค่การเข้าใจผิดในประเด็นกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปครับผม
ผมอนุญาตนะครับให้ บันทึกหน้าจอการไลฟ์สดของผมในครั้งนี้ได้นะครับแล้วแต่ละท่านสามารถ เอาไปลงได้นะครับเอาไปลงได้นะครับไม่ว่าจะลง เฟซบุ๊ก หรือลง บ้านดำนะครับลงได้หมดนะครับยินดีนะครับยินดีอย่างยิ่งยินดีนะครับยินดีนะครับไม่รู้คนที่พูดเนี่ย เจตนาอะไรกันแน่ จะเรียกว่าปากปีจอหรือไม่ ผมก็ไม่ทราบได้ต้องให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินพูดพล่อยๆแบบนี้มันไม่ถูกต้องแล้วชอบทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลข้าเก่งข้าแน่ข้าถูกทุกอย่างคนอื่นผิดหมดผมไม่รู้ว่าคุณสนแต่ก่อนผมเรียกลุงนะ แต่หลังนี้ต่อไปผมขออนุญาตเรียกคุณสนธิ นะครับถือว่าให้เกียรติแล้ว เอากันตรงๆเลยยี่สิบกว่าปีก่อนน่ะถ้าเอ่ยชื่อลูกนักการเมือง ที่เป็นตัวตึงนะ มีอยู่ไม่กี่บ้านหรอกครับแต่บ้านอยู่บำรุงอ่ะบ้านผมไม่เคยพูดพี่โต้งอาจหารอยู่บำรุงไม่เคยพูดน้องชายผมพันตำรวจโทดวงอยู่บำรุงก็ไม่เคยพูดมึงรู้ไหมกูลูกใคร มึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใครถ้าใครเคยมีคลิปที่ผมพูดหรือพี่น้องผมคนไหนพูดเอามาเปิดเผยเลยครับก็ถ้าเอ่ยคำว่ามึงรู้ไหมกูลูกใคร ทำให้คนเข้าใจว่าต้องเป็นผมแหละ เข้าใจว่าต้องเป็นผม คุณสนธิพูดเมื่อกี้ว่ามีนักการเมืองที่ชอบพูดว่ามึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใครมึงรู้ไหมกูลูกใคร ส่งไลน์ข้อความไลน์ไปหาน้องแตงโมขอภาพโป๊เปลือย ทีแรกผมก็ไม่คิดหรอกว่าลุงทิคุณสนธิจะหมายถึงผม แต่พี่น้องดูอันนี้อีกอันหนึ่ง เพจหรือ ไอ จี ของของเมเนจเอ่อ manager นะ พี่น้องเห็นโปรไฟล์รูปใน เฟซบุ๊ก ผมไหม เป็นรูปผมใส่เสื้อสวนกุหลาบแล้วชี้นิ้วอ่ะอันนี้มันคือเงารูปผมเอ้ยคุณวัน คุณสนธิลิ้มทองกุลเขายังไม่บอกเอ่ยชื่อเลยว่าคือใคร คุณวันร้อนตัวเหรอกินปูนร้อนท้องเหรอคนที่จะกินปูนร้อนท้องหรือร้อนตัวนั่นคือคนที่ถูกพาดพิงและคนนั้นกระทำความผิด ผมไม่ได้ร้อนตัวผมไม่ได้ร้อนท้องแต่ผมต้องชี้แจง คุณสนธิจั่วหัวไว้ว่าลูกนักการเมืองหรือนักการเมืองอะไรนักการเมืองที่มึงรู้ไหมกูรู้ใครแต่มาเพจ manager ไอ จี manager มีรูปเงาผมอ่ะ ใครก็ตามที่ติดตามผมเห็นเงายังรู้ว่าเป็นผมอย่างเงี้ยถึงไม่เอ่ยชื่อ แต่ทำให้คนในสังคมส่วนใหญ่ส่วนมากเข้าใจว่าเป็นผมในวันอยู่บำรุงเนี่ย ส่งข้อความ ไปหา คุณแตงโมนิดา ผู้ล่วงลับไปขอภาพโป๊เปลือยกับน้องเขา ผมมีแชทที่ผมพูดเรื่องนี้นะผมจะบอกให้ เสียชื่อคุณสนธิหมดเลย โอ้โหเสียชื่อกูรูศาสดาแห่งประเทศไทยคนเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นเก่งที่สุดอยู่คนเดียว ไปหลงเชื่อไอ้บางแจ๊กบางอุปโลก ตอนมีคดีน้องแตงโมใหม่ๆเนี่ยไอ้บางแจ๊กก็มาไลน์มาหาผมมันมาขู่ผมบอลบอกว่ามีข้อมูลที่ผมแชทกับน้องแตงโม ผมบอกมึงเอามาเปิดเผยเลยข้อมูลอะไรมึงเปิดเผยเลยมันบอกถ้าเปิดเผยผมจะไม่มีที่ยืนในสังคม เรื่องนี้พี่หนุ่มกรรชัยก็เคยพูด เอาผมท้าเลยนะท้าคุณสนธิลิ้มทองกุลเลยนะ ไปออกรายการโหนกระแสกับผมก็ได้ แต่ต้องคุยเฉพาะเรื่องแชทนี่นะแชทที่ผมคุยกับน้องแตงโมเนี่ยนะที่คุณกล่าวหาแต่คุณไม่เอ่ยชื่อแต่คนเข้าใจว่าเป็นผมอะ ใน ติ๊กต็อก นี่ด่าผมในระนาดผมกำลังให้ฝ่ายกฎหมายผมดูอยู่นะครับผมไม่รับคำขอโทษ เป็นพวกไหว้สวยรวยกระเช้านะจะรับคำขอโทษเป็นเงินสดนะ ได้มาเนี่ยผมจะ นำไปช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากไร้และน้องหมาน้องแมวจรนะครับ พี่น้องครับ ไม่รู้ว่า จริงอยู่คุณสนธิไม่เอ่ยชื่อ manager ไม่เอ่ยชื่อ แต่เงาในเพจ manager มันเงาผม อ่ะพี่น้องเห็นป่ะมันเงาผมหรือเปล่าครอบครัวผมเนี่ยอาจจะมีตำหนิ ตรงที่ สมัยวัยรุ่นน่ะผมเคยมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาท เท่านั้นเอง แต่ตระกูลอยู่บำรุงไม่เคยทุจริตคอร์รัปชันคดโกงชาติคดโกงแผ่นดิน ที่สำคัญตระกูลอยู่บำรุงไม่มีข่าวข่าวเรื่องบ้ากามจากกรณีที่คุณสนธิมาพูดจั่วหัว ว่านักการเมืองมึงรู้ไหมกูลูกใคร ประกอบกับ ไอ จี หรือเพจอะไรของ manager เนี่ยเอารูปเงาผมมาลงว่าส่งไลน์ ไปขอภาพโป๊เปลือยจากน้องแตงโม ผมถามว่าผมจะเอามาทำเพื่ออะไร เอามาทำอะไร และไอ้เรื่องเนี้ย ตอนน้องแตงโมเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ย ไอ้บางแจ็คเคยมาขู่ผมผมบอกอยากเปิดเปิดไปเลยพี่หนุ่มกรรชัยก็ทราบเรื่องนี้ ไปออกโหนกระแสกับผมนะครับคุณสนธิเอาเรื่องนี้มาคุยกันถ้ามีเปิดมาเลย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่มีคนจะลื้อว่าถ้าแตงโมไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยมาช่วยกันลื้อเนี่ยก็ดีแต่ผมเกรงว่ามันเนี่ยเหตุเกิดที่เจ้าพระยานี่มันจะล่องลอยออกทะเลไปมหาสมุทรอินเดียหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อย่าเอาผมมาโยงเลย เอาผมมาโยงเรื่องนี้เพื่ออะไรเนี่ยพวกคุณลื้อคดีแตงโมกันอยู่อ่ะแต่คุณมาบอกว่ามีผมเนี่ยไปส่งไลน์อ่ะเดี๋ยวผมไม่ดูไลน์น้องแตงโมส่งข้อความหาผม เมื่อวันที่ เดือนพฤษภาวันที่ห้าพฤษภาปีสองพันยี่สิบเอ็ดมั้งแต่คุณก็รู้ไลน์ในรูปมันหมดอายุไปเชื่อไอ้บางแจ็คคุณสนธิเป็นลูกกระจอกไอ้บางแจ็คว้ายตายแล้ว ตาย ตาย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 เสียเหลี่ยมโอ้โห มีคนเขาลือกันด้วยนะว่าคุณสนธิอ่ะผมไม่เชื่อหรอกนะเขาบอกคุณสนธิเที่ยวไปบอกกับคนในในใกล้ชิดเขาอะว่าเป็นจักรพรรดิฮ่องเต้ราชวงศ์ไหนกับชาติมาเกิดไม่รู้เขาลือกันบอกว่าต้องเสพกามเพื่อเป็นยายุวัฒนะเขาลือกันผมยังไม่เชื่อเลยว่าลุงทิเป็นอย่างนั้นน่ะ ผมยังไม่เชื่อเลยลุงทินี่ผมรักเคารพมากนะแต่ก่อนเป็นเพื่อนสนิทคุณพ่อผม พอหลังๆมาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เลิกกินฉี่หรือยัง คุณสนธิ ยังกินฉี่อยู่หรือเปล่าครับ เลิกซะเหอะเพอเจอ ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้หมายถึงผมคุณบอกเลยคุณหมายถึงใคร ไหนว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลใจถึงไงฮะ อย่าทำตัวเป็นใจอวัยวะเพศมดตัวเมีย คุณเปิดชื่อมาเลย หรือคุณจะแก้เขิน มาแขวะผมมาพาดพิงผมน่ะเพราะคุณพ่อเฉลิมอยู่บำรุงผมน่ะแจ้งจับคุณข้อหาหมิ่นประมาทที่สน.แสมดำ คุณต้องมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วพิมพ์นิ้วมือพิมพ์ลายนิ้วมือประกันตัวออกไปเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมล่ะเสียแรงรักเคารพลุงที่อายุจะแปดสิบแล้วอยู่ให้ลูกหลานเคารพดีกว่าใครเชื่อบางแจ็คที่เชื่อบางแจ็คมันบางอุปโลกมันหนีคดีไปอยู่เมืองนอกแล้วมีเพจอีกหลายเพจนะเอาไปลงไปจั่วหัวเนี่ย แล้วคนก็เข้ามาเข้าใจว่าเป็นผมก็เพราะคุณสนธิกับเพจ manager เนี่ย ผมให้ทนาย ทีมกฎหมายบ้านผมดูอยู่นะครับอันไหนหมิ่นประมาทผมขอปกป้องสิทธิ์ของผมนะไปเชื่อไอ้บัง ให้บังปั่นหัวเล่นนี่ไม่รู้เลยไอ้บังมันจอมลวงโลกมันหนีคดีไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ต้องโทษคนที่ขายมือถือแตงโมไปให้บังนะ ผมไม่รู้ใครทำอ่ะ ตอนนั้นก็ผ้าผ้าเปื้อนเลือดผ้าเช็ดโรตีอะไรก็ไม่รู้ ผมก็อยากทวงความยุติธรรมให้น้องครับแต่ผมไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย ผมไม่ได้อยู่บนเรือผมก็เป็นผู้เสพข่าวเหมือนพี่น้องประชาชนทั่วๆไปนะครับ ถ้ามีหลักฐานเด็ดอย่างนี้หาข่าวเก่งหา หลักฐานเก่งอย่างนี้คุณสนธิน่าจะไปตามคนที่ยิงสนธิได้แล้วนะว่าใครยิงนะ โชคดีรอดตายเพราะ ดวงดีหรือพุทธคุณพระในคอคุ้มครองก็ไม่รู้แต่ผมยังเห็นมีจตุคามอยู่รุ่นที่เขาสร้างคุณสร้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปโฆษณาขายจตุคามต่ออีกคุณสนธิ คุณยังมาเป็นศูนย์กลางของจักรวาลคนเดียวในประเทศไทย มันได้เหรอ คนอื่นชั่วหมดเร็วหมด คุณถูกคุณเทศฉลาดอยู่คนเดียว รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเอง รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องใครยิงคุณคุณยังไม่รู้เลยหรือรู้แล้วคุณทำไมไม่พูดอ่ะ ผมนี่เคยรักเคารพลุงทิมากนะแต่ตอนหลังๆหลายปีหลังนี่เพี้ยนจัด ผมมองลุงคือลุงนะแต่ลุงเคยมองผมผมเป็นลูกหลานหรือเปล่า ลุงมาแขวะคุณพ่อผมแขวะผมตลอดเลย เออลุงลุงทิกับเพื่อนกับพ่อผมเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เคยรักกันมากแล้วมางอนอะไรกันผมไม่รู้หรอก นี่ก็พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยให้เงินพ่อผมห้าร้อยล้านพันล้านทำพรรคการเมืองพ่อผมแจ้งความหมิ่นประมาทเนี่ยต้องมาเป็นผู้ต้องหาพิมพ์ลายนิ้วมือที่สน.แสมดำเนี่ยนี่แค้นเรื่องนี้หรือเปล่า เลยมาพานผมเนี่ย ถ้าลุงถ้าคุณสนธิไม่ได้พูดถึงผมเนี่ยคุณสนธิต้องมาพูดว่าคุณหมายถึงใคร เพราะคุณจั่วหัวอย่างนั้นแล้ว manager ของคุณเอาเงาผมไปลงอ่ะ ใครเห็นเงาผมก็รู้อ่ะ เฮ้ยผมเสื่อมเสียผมเสียหายคุณสนธิอายุขนาดนี้แล้วอยู่ให้เด็กรุ่นหลังเคารพนะครับ อย่ามาเสียคน ซึ่งก็เสียมาหลายรอบแล้วนะ รอบนี้อย่ามาเสียคนเพราะไอ้บังแจ็คอุปโลกหลอกอีกเลยคุณเห็นรูปไหมว่าคุณกู้มาแล้วคุณทำได้เหรอ หรือคุณไปเห็นหลักฐานทางคดีดีไหนกูกู้ถ้ากู้มาแล้วเปิดเผยเลยว่าผมคุยอะไรกับน้อง เอารูปมาโชว์เลยอย่าทำคลุมเครืออย่างนี้ผมเสียหาย ฝากถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ ถ้าเชิญคุณสนธิมาออกโหนกระแสผมไปนะครับแต่จะคุยเฉพาะเรื่องแชทนี้นะครับเรื่องกล่าวหาว่า ทำให้คนเข้าใจได้ว่าเป็นผม ไลน์แชทไปหาน้องแตงโมว่าขอภาพโป๊เปลือย ถ้าคุยเฉพาะเรื่องนี้ผมไปนะครับคุณสนธิไปนั่งด้วยกันเลย